ครับทุกคนครับ ผมสิได้มา แต่งต้นทุเรียนอีกแล้วครับ นี่ สิแต่งออกกิ่งน้อยๆ กิ่งนี้สิครับ แต่งออก เพราะว่ามันหนาเกินไปครับ แขนงหน่อยครับ นี่ครับ กิ่งใดควรเอาออกก็เอาออกไปก่อนครับ ก็สิแต่งออกเพราะว่าต้นมันโทรมมา หลายเทื่อแล้วครับ ก็สิได้มาแต่งออก ดูแลไปก่อน แต่งออกก็โล่งๆครับ ผมก็ บ่ทัน ชำนาญเรื่องแต่งกิ่งทุเรียนหรอกครับ ผมก็แต่งไปก่อน ก็ได้ ให้โล่งๆจักหน่อยครับ แต่งออกก็ ให้ ต้นใด กิ่ง มันแก่เกินไปผมก็สิได้แต่งออกครับ แต่งออกไปเรื่อยๆครับ กิ่งนี้ก็ มันบ่ค่อยสมบูรณ์ครับ ต้องตัดออกครับ นี่ มีจะใกล้ก็ มัน บ่คมครับ ว่ากิ่ง กิ่งนี่มัน มันส้มมาทีนึงแล้วมันเป็นแยกครับ มันบ่สมบูรณ์ มันบาดแผลครับ ผมต้องตัดออกครับ บาดแผลแห้งครับ ตัดออก เพราะคัน ทุเรียนผมมันเป็นโรคมาก่อนครับ ที่ได้ตัดออกพอประมาณครับ ยิ่งใด ว่าเอาไว้ใดก็ไว้ไปก่อน กิ่งนี่ก็อยากเอาออกอยู่ให้มันเลี้ยงลำต้นก่อน ให้มันเลี้ยงลำต้นก่อน ให้ต้นมันสมบูรณ์ก่อนครับ คือว่าต้นทุเรียนมาทำสมบูรณ์เลยครับ เพราะว่ามันโทรมมาแล้วทีหนึ่ง แต่งออกพอประมาณครับ ที่แต่งเบิดเลยก็ มันโหลน แต่งพอประมาณครับ แต่งเบิ่งไปเรื่อยๆครับ แต่ง ตัวนี้ก็กิ่งมันแห้งครับ กิ่งมันแห้ง กิ่งแห้งเกินไป ต้องเอาไว้เป็นบาง หม่องครับ ตัวนี้ปล่อยมันเลี้ยงต้นก่อน ตัดออกเลยตัวนี้ก็ได้อยู่ เลี้ยงต้นไปก่อนครับ กิ่งนี่มัน ต่ำแห้งหลายครับ คือ แต่งไว้พอประมาณ ว่าทุเรียนตัวนี้มันโทรมมาก่อนครับ โทรมมาก่อน ก็อยากเอาออกอยู่ทั้งใต้ แต่เอาไว้เบิ่งก่อน แต่งพอสำใดสำหนึ่งก่อนครับ กิ่งนี่ก็ สุดแล้ว ต้องให้มันเลี้ยงข้างบนที่ใดเอาไว้ครับ แต่งไปเรื่อยๆ ต้นทุเรียน ไปเบิ่งต้นนี้ครับ นี่ครับ มาเบิ่งต้นนี้ครับ